เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท ตอนอายุครบ ห้าสิบห้า ปีจะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนกี่บาท เดี๋ยวคลิปนี้เรามาหาคำตอบกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็เงินกรณีชราภาพนะครับ เราจะได้รับร้อยละยี่สิบของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้ามีการจ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ก็จะมีการปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือน ก็คือยิ่งจ่ายมากนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้บำนาญมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นไปติดตามเนื้อหากันเลยดีกว่าทำงานส่งประกันสังคมมา สามสิบห้า ปีนะครับ จำนวน หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ เราก็คิดไอตัวจำนวนปีตัวนี้ก่อนนะครับ โดยการเอา สามสิบห้า ปีลบ สิบห้า ปี เท่ากับ ยี่สิบ เข้าสู่คำนวณนะ หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ นะครับ เท่ากับ สามสิบ ยี่สิบ บวก สามสิบ นะครับ เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ คูณเอ่อ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ หาร ยี่สิบ บวก สามสิบ คูณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท หาร หนึ่งร้อย เท่ากับ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท เท่ากับเงินบำนาญของคุณจะได้ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทตลอดชีวิตนะครับ ต่อมาส่งประกันสังคม สามสิบ ปี จำนวนเงิน หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท ส่วนเกิน สามสิบ ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบห้า สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับยี่สิบ บวก ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ คูณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท หาร หนึ่งร้อย เท่ากับ สี่พันสี่ร้อยหกสิบสาม บาทนะครับ ได้เงินบำนาญเท่านี้ตลอดชีวิตนะครับ ทำงานส่งประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี จำนวนเงิน หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนเกินจากร้อย เอ่อ ส่วนเกินจาก สิบห้า ปี ก็ ยี่สิบห้า ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบ ปีสูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้า ยี่สิบ บวก สิบห้า นะครับ คูณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย หาร หนึ่งร้อย นะครับ เท่ากับ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทตลอดชีวิต ต่อมาทำงานส่งประกันสังคมมา ยี่สิบ ปี จำนวนเงิน หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนเกิน ยี่สิบ ลบ สิบห้า ปี เท่ากับ ห้า ปีนะครับ สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้ายี่สิบ บวก เจ็ดจุดห้า นะครับ คูณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย หาร หนึ่งร้อย เท่ากับ สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับ ตลอดชีวิต ทำงานส่งประกันสังคมมา สิบห้า ปี จำนวน หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ ใช้สูตรแรกเลยนะครับ เอา ยี่สิบ คูณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย หาร หนึ่งร้อย เท่ากับได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคม สองพันหนึ่งร้อย บาทตลอดชีวิตนะครับมาดูตารางทั้งหมดนี่คือตารางที่ผมได้คำนวณมาให้แล้วนะครับ ว่าจากเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ ส่งประกันสังคมมาจำนวนปีเท่านี้จะได้รับเงินบำนาญเท่านี้นะครับ ผมเจนตารางคำนวณตารางมาให้แล้ว เอาล่ะมาดูกัน ส่งประกันสังคมมา สามสิบห้า ปี ได้รับเงินบำนาญ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท ส่งประกันสังคมมา สามสิบสี่ ปี ได้รับเงินบำนาญ ห้าพันเก้าสิบสาม บาท ส่งประกันสังคมมา สามสิบสาม ปี ได้รับเงินบำนาญ สี่พันเก้าร้อยสามสิบห้า บาท ส่งประกันสังคมมา สามสิบสอง ปี ได้รับเงินบำนาญ สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด บาท ส่งประกันสังคมมา สามสิบเอ็ด ปี ได้รับเงินบำนาญ สี่พันหกร้อยยี่สิบ บาท ส่งประกันสังคมมา สามสิบ ปี ได้รับเงินบำนาญ สี่พันสี่ร้อยหกสิบสาม บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบเก้า ปี ได้รับเงินบำนาญ สี่พันสามร้อยห้า บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบแปด ปี ได้รับเงินบำนาญ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบเจ็ด ปี ได้รับเงินบำนาญ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบหก ปี ได้รับเงินบำนาญ สามพันแปดร้อยสามสิบสาม บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี ได้รับเงินบำนาญ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสี่ ปี ได้รับเงินบำนาญ สามพันห้าร้อยสิบแปด บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสาม ปี ได้รับเงินบำนาญ สามพันสามร้อยหกสิบ บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสอง ปี ได้รับเงินบำนาญ สามพันสองร้อยสาม บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบเอ็ด ปี ได้รับเงินบำนาญ สามพันสี่สิบห้า บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบ ปี ได้รับเงินบำนาญ สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท ส่งประกันสังคมมา สิบเก้า ปี ได้รับเงินบำนาญ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท ส่งประกันสังคมมา สิบแปด ปี ได้รับเงินบำนาญ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม บาท ส่งประกันสังคมมา สิบเจ็ด ปี ได้รับเงินบำนาญ สองพันสี่ร้อยสิบห้า บาท ส่งประกันสังคมมา สิบหก ปี ได้รับเงินบำนาญ สองพันสองร้อยห้าสิบแปด บาท ส่งประกันสังคมมา สิบห้า ปี ได้รับเงินบำนาญ สองพันหนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะครับ นี่คือตารางที่ผมคำนวณมาให้แล้ว ท่านลองไปคำนวณดูนะครับ ผมบอกสูตรคำนวณตั้งแต่สไลด์แรกเนี่ย เพื่อให้ท่านนำไปลองคำนวณดูแล้วเมื่อคำนวณเสร็จมาเทียบกัน ว่าคุณคำนวณถูกต้องตามที่ผมคำนวณไหมนะครับ จะได้มาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนะ ถามว่าทำไมต้องใช้สูตรคำนวณ เพราะว่าแต่ละคน ทำงานส่งประกันสังคมมาไม่เหมือนกัน และบางคนก็ ส่งเงินนะครับ มีเงินเดือนที่แตกต่างกันนะครับ ก็จะส่งประกันสังคมด้วยเงินเดือน อของคุณเนี่ยที่แตกต่างกันด้วยนะ ซึ่งพออะไรๆแตกต่างกัน มันก็ต้องพึ่งสูตรคำนวณ เราต้องคำนวณเองเป็น จะได้กะเกณฑ์ถูกนะครับ ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ โดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เดินนะครับเข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับ หากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับ จะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับ ก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมด แล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับ และกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หมายเลขโทรศัพท์นะครับ รหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับ คำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับ หก หลัก แล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จ เมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคม กรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งขอเตือนภัยนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย หนึ่ง นะครับ ดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะ แล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับ แล้วก็ สาม นะ ทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับ ไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับ อย่างเช่น Jailbreak หรือ Root นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส นะครับ หากสงสัยสอบถามไปยังหน่วยงานต้นทาง อย่างเช่นธนาคาร ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ อย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับ และเปลี่ยนรหัสทุกๆ สาม เดือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดูแลคำแนะนำผู้สูงอายุด้วยนะครับ ระมัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการนะครับใช้ Mobile Banking อย่างปลอดภัยแล้ว